สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ผู้ชมผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ วันนี้มาพบกับณัฐเพชรยนต์นะคะ วันนี้นัทมีรถสวยๆสไตล์ผู้บริหารนะคะ มานำเสนอให้ได้ชมกัน 1 คันนะคะ เป็นตัว CAMRY 2.0G ปี 2016 นะคะ เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะ ราคาค่าตัวอยู่เพียง 619,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ประวัติเครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะ ผ่อนได้นานสูงสุด 7 ปี 84 งวดเลยนะคะ ช่วงนี้เรามีแคมเปญดอกเบี้ยลดโดนใจนะ เริ่มต้นที่ 4 ปี 2.59%เท่านั้นนะคะ หรือว่าใครอยากผ่อนนานๆ 7 ปีนะ ดอกเบี้ยอยู่เพียง 2.99%นะคะ ค่างวดเนี่ยอยู่ประมาณ 9,800 เท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะห้ามพลาดเลยนะคะ เพราะว่าเรทดอกเบี้ยปกติเนี่ยอยู่ประมาณ 4-5 บาทเลยนะคะ ช่วงนี้นะดอกเบี้ยพิเศษสุดๆ 7 ปี 2.99%เท่านั้นนะคะ ใครที่สนใจห้ามพลาดเลยติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ เบอร์โทร 098 260 9587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ เบอร์นี้โทรเข้ามา add ไลน์มาได้เลยนะคะ ณัฐยินดีให้บริการ ตัวดอกเบี้ยลดโดนใจนะคะ หมดเขตสิ้นเดือนมิถุนายนนี้เท่านั้นนะ ใครที่สนใจห้ามพลาดเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นรถสีบรอนซ์เงินสวยๆ เป็นอีกหนึ่งสีที่ดูแลกันง่ายๆนะคะ ป้ายทะเบียนนี้เลยนะ 5กไก่ยอยักษ์6572 กรุงเทพมหานคร โลโก้ด้านหน้านะคะจะเป็นแบบโครเมียมนะคะ โคมไฟหน้าของรถคันนี้นะคะ เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ เป็นลูกแก้วกลมๆ มาพร้อมกับไฟ daytime นะคะ โคมไฟไม่มีรอยแตกรอยร้าวใดๆนะคะ สวยๆใสๆเลยนะ มีเซ็นเซอร์กันชนด้านหน้าติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ฝั่งละ 1 จุด มาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกนะคะ ลูกค้าติดตั้งมาให้พร้อมใช้งานเลย ต้องบอกเลยว่าแคมรี่นะคะ เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจเลยนะ สวยหรูสไตล์ผู้บริหารนะคะ ใครที่สนใจนะ อยากได้รถสวยๆคันนี้ไปใช้งานนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ในส่วนของล้อรถคันนี้นะคะ ลูกค้าจะได้เป็นล้อแม็กจากโรงงานนะน็อต5รูโลโก้ตรงกลางนะคะ ช่วงล่างของรถนะคะ ลูกค้าช่วงล่างของรถสภาพเดิมๆเลย ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มของเบ้าโช้คนะคะ ลูกค้าโครงสร้างเดิมทั้งคันนะคะ การันตีให้เลยนะ ไม่มีเรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีอย่างแน่นอนนะคะ กระจกมองข้างฝาครอบกระจกเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ built-in ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ มาให้ตรงกระจกมองข้างนะ ได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ พวกสันเหลี่ยมด้านข้างตัวรถนะคะ คมๆให้เห็นเด่นชัดเลยนะคะ ไม่มีรอยลักยิ้มนะคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ รอบคันไม่มีรอยบุบรอยชนเลยนะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ โครงสร้างเดิมทั้งคันแน่นอนนะคะ กระจกเดิมแท้โรงงาน โลโก้โตโยต้ามีติดอยู่นะคะ มือจับประตูเป็นสีเดียวกับตัวรถนะ ตัดผ่ากลางด้วยเส้นโครเมียมเส้นใหญ่ๆนะคะ เป็นตัวเอกลักษณ์ของตัวแคมรี่เขาเลยนะคะ สภาพสวยๆนะคะ กุญแจนะคะ หน้าตากุญแจเป็นแบบนี้นะ มี 2 ดอกนะคะ สำรองพร้อมเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะคะ สำหรับภายในของรถคันนี้นะคะ ลูกค้าตกแต่งเป็นโทนสีเบจนะคะ สวยๆหรูๆเลยนะ มือจับประตูด้านในนะคะ เป็นแบบโครเมียมนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับออโต้4บานเลยนะคะ ดีไซน์ในส่วนของลายไม้นะคะ เพิ่มความหรูหรามาให้ด้วยนะคะ มีระดับขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเลยนะ แล้วก็ตัวเบาะคนขับนะคะ สามารถเซตปรับระดับได้เลยนะคะ ลูกค้าตั้งค่าเซตระดับเบาะได้เลยนะ คนขับนะคะ ตั้งเซตได้เลยนะคะ ลูกค้าได้เป็นในส่วนของปุ่ม Engine Start เรียบร้อยแล้วนะคะ กุญแจ keyless start มือนะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามีระบบกันลื่นไถลให้ด้วยนะคะ พวงมาลัยนะ เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ ลูกค้าเพิ่มเสียง ลดเสียง เปลี่ยนโหมดเพลงได้จากพวงมาลัยเลยนะคะ สภาพพวงมาลัยเนี่ยเดิมๆนะ ไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอของการใช้งานนะคะ มี cruise control นะคะ หน้าจอเรือนไมล์นะ คันนี้เลขไมล์อยู่เพียง 157,299 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมตรวจสอบประวัติได้นะ ไม่มีเรื่องของการกลับไมล์กอไมล์อย่างแน่นอนนะคะ ภายในสวยๆหรูๆเลยนะคะ ในส่วนของเครื่องเล่นเสียงนะคะ ลูกค้าจะได้เป็นแบบวิทยุ FM CD USB AUX ได้เลยนะคะแอร์นะคะ เป็นแอร์ออโต้นะ เกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้าเป็นเกียร์ถุงออโต้นะคะ ลูกค้าดีไซน์ในส่วนของลายไม้นะคะ เพิ่มความหรูหรามาให้นะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของที่วางแก้วน้ำนะคะ ลูกค้าอันนี้นะคะนี่เสียบ USB AUX ได้ด้วยนะคะ ลูกค้าแล้วก็ปุ่มตรงนี้นะคะ จะเป็นปุ่มม่านไฟฟ้าด้านหลังนะคะ ลูกค้าสามารถเปิดได้จากตัวนี้เลยนะ ตัวม่านไฟฟ้าด้านหลังนะคะ เปิดปิดได้เลยนะคะ แล้วก็มี wireless charge ด้วยนะคะ เป็นที่ชาร์จแบต iPhone นะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ใช้ iPhone นะคะ สามารถวางชาร์จแบตตรงนี้ได้เลยนะคะ มีแท่นชาร์จให้พร้อมเลยนะคะ ดีไซน์มาสวยหรูเลยนะแคมรี่นะคะ สวยๆหรูๆแบบนี้ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ ในส่วนของฝ้าเพดานไม่มีร่องรอยขีดเขียนหรือว่าลงอักขระยันต์ใด ๆ เลยนะฝ้าสวยๆนะคะ เบาะรถคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ เบาะหนังสีเบจนะเบาะไม่มีช้ำไม่มีรอยฉีกรอยขาดเลยนะคะ ได้เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าด้วยนะคะ เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะ หัวน็อตซอกประตูนะคะ สภาพเดิมๆเลย สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนใดๆนะ เรื่องโครงสร้างไม่ต้องกังวลนะคะ คัดเกรด A ให้ทุกคันนะคะ ไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนนะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะ หรือว่าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ เรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่เลยนะคะ มาต่อกันที่ห้องผู้โดยสารด้านหลังสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ กว้างๆนั่งกันสบายๆเลยนะ มีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังให้สองฝั่งนะคะ ไว้เก็บสัมภาระได้นะ มีแอร์ด้านหลังให้ด้วยนะคะ เป่ากันเย็นๆเลยนะคะ สไตล์ผู้บริหารเลยนะ ในส่วนของเบาะด้านหลังไม่มีช้ำไม่มีรอยฉีกรอยขาดนะคะ ตรงกลางนะดึงลงมานะคะ เป็นในส่วนของที่พักแขนที่วางแก้วน้ำได้ด้วยนะคะ แล้วก็ มีช่องนะคะ ช่องนี่เปิดสามารถทะลุไปยันห้องเก็บสัมภาระด้านหลังได้เลยนะคะเดี๋ยวเปิดไฟให้นิดนึงเนี่ยทะลุไปได้เลยนะคะ ลูกค้าสามารถเอื้อมหยิบของจากช่องด้านนี้ได้เลยนะ สวยๆหรูๆเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของกระจกด้านข้างทั้งสองฝั่งนะคะ ลูกค้ากระจกด้านข้างสองฝั่งนะเขามีม่านบังแดดให้ด้วยนะ แต่ว่าตรงเนี้ยจะเป็นแบบอัตโนมืออ่ะก็คือดึงขึ้นดึงลงกันได้เองเลยนะคะ มีให้ทั้งสองฝั่งเลยนะ กระจกปรับออโต้ทุกบานนะคะ สวยๆเลยฟังก์ชันเนี่ยคือแบบโอเคเลยนะ สไตล์ผู้บริหารเลยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ห้ามพลาดเลยนะ อยู่ต่างจังหวัดเรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่นะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะ สวยๆ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ไม่มีรอยบุบรอยเฉี่ยวรอยชนเลยนะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ ไฟท้ายนะคะ ดีไซน์มาให้สวยงามเลยนะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวใดๆนะคะ มาพร้อมกับไฟทับทิม ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เซ็นเซอร์กันชนด้านหลัง 4 จุดกันเลยนะคะ ตัวเซ็นเซอร์กันชนด้านหลัง 4 จุดเลยนะ ป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะ ใครที่สนใจโทรเข้ามาได้เลย แจ้งหมายเลขทะเบียนได้เลยนะคะ ณัฐยินดีให้บริการนะ คันนี้เป็นตัว Camry 2.0G นะคะ ปี 2016 ราคาเพียง 619,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ กระจกด้านหลังติดตัวไล่ฝ้ามาแล้วนะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 ให้เห็นเด่นชัดกันเลยนะ ในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะบอดี้กว้างๆกันเลย บรรจุสัมภาระได้เยอะพอสมควรเลยนะคะ โครงสร้างด้านหลังนะคะ เดิมๆนะคานด้านหลังเดิมๆไม่มีคดไม่มีงอ หัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนใดๆนะ เรื่องโครงสร้างไม่ต้องกังวลนะคะ คัดเกรด A ให้ทุกคันอยู่แล้วนะคะ บอดี้ด้านล่างนะคะ ล้ออะไหล่อุปกรณ์แม่แรงครบเลยนะ บอดี้ด้านล่างเดิมๆนะคะ ไม่มีรอยสนิมกัดกินนะ ด้านข้างเนี่ยดึงขึ้นมานะคะ รอยซีลเดิมๆจากโรงงานจุดเม็ดอาร์ตกลมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะ ไม่มีจมน้ำหรือว่าชนหนักอย่างแน่นอนนะคะ ไว้ใจเพชรยนต์ได้เลยนะ เราคัดรถคุณภาพเกรด A ทุกคันนะคะ มานำเสนอขายให้ลูกค้านะคะ โครงสร้างไม่ต้องกังวลนะ สวยๆเดิมๆนะคะ บอดี้ด้านท้ายนะคะ จุดเม็ดอาร์ตเนี่ยกลมๆให้เห็นเด่นชัดเลยนะ ใครที่สนใจนะคะ อยากได้แคมรี่ไปขับ อยากได้แคมรี่ไปใช้งานนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษ 7 ปี 2.99% เท่านั้นนะ ค่างวดเนี่ยอยู่ประมาณ 9,800 นะคะ ลูกค้า ค่างวดอยู่ประมาณ 9,800 นะ ได้แคมรี่ไปใช้งานกันเลยนะคะ ใครที่สนใจห้ามพลาดนะ เพราะว่าตัวดอกเบี้ยพิเศษนะคะ 7 ปี 2.99% ตัวนี้นะคะ หมดเขตสิ้นเดือนมิถุนายนนี้เท่านั้นนะคะ ใครที่สนใจรีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ในส่วนของแผ่นเพจของรถนะคะ ด้านข้างอ่ะแผ่นเพจนะคะ มีติดอยู่นะ ไม่มีรอยขยับเขยื้อนใดๆนะคะ เดิมๆเลย รถปี 2016 นะคะ สามารถตรวจเช็คประวัติศูนย์บริการได้เลยนะคะ สติกเกอร์มอกมีติดอยู่ครบเลย หัวน็อตไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะ เรื่องโครงสร้างไม่ต้องกังวลคัดเกรด A ทุกคันนะคะ ใครที่สนใจห้ามพลาดติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอนะคะ โทรเข้ามา add ไลน์มาได้เลยนะ ณัฐยินดีให้บริการนะคะ แนะนำคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลย สวยๆหรูๆนะคะ ห้ามพลาดเลยนะ เดี๋ยวณัฐพาไปชมกันต่อเลยนะคะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ได้เป็นเครื่องยนต์ VVTi W นะคะ เป็นเชื้อเพลิงเบนซิน ขนาด 4 สูบนะคะ 2,000 ซีซี 167 แรงม้านะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์นะคะ ลูกค้า สภาพสวยๆเลย ไม่มีพวกคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มใดๆนะคะ เครื่องยนต์แห้งๆเลยนะ ลูกค้าตรวจสอบเช็คประวัตินะคะ จากศูนย์บริการได้เลยนะ เรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องนะคะ ไม่มีแน่นอนนะ โครงสร้างเดิมๆ บอดี้เดิม เครื่องยนต์เดิมทั้งคันนะคะ พวกจุด mark แต้มสีจากโรงงานนะ มีให้เห็นเด่นชัดนะคะ ลูกค้าสวยๆเดิมๆเลย หัวน็อตนะคะ ไม่มีขยับเลยนะคะ แล้วก็แคมรี่นะเขาจะมีในส่วนของชุดโช้คช่วยเปิดปิดฝากระโปรงด้านหน้ามาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ลูกค้าจุดเม็ดอาร์ตกลมๆให้เห็นเด่นชัดเลยนะคะ หัวน็อตด้านในนะคะ เดี๋ยวส่องเข้าไปให้ดูอ่ะหัวน็อตด้านในนะคะ เดิมๆไม่มีไขไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะคะ สีเดียวกับตัวรถหัวน็อตฝากระโปรงนะคะ ตาปั๊มโตโยต้ายังอยู่ฉงวนกันความร้อนก็ยังอยู่นะคะ สภาพสวยๆเลยคันนี้นะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ ใครที่สนใจคันนี้นะคะ หรือว่าต้องการหารถไปใช้งานนะคะ แนะนำคันนี้เป็นหนึ่งทางเลือกเลยนะ ได้รถสวยๆหรูๆ สไตล์ผู้บริหารไปใช้งานกันเลยนะคะ กับตัว Toyota CAMRY 2.0G นะคะ ปี 2016 ราคานะคะอยู่ที่ 619,000 บาทเท่านั้นเองนะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ ผ่อนนาน 7 ปี 84 งวดนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษสุดๆ 7 ปี 2.99%เท่านั้นนะคะ ตัวดอกเบี้ยนี้หมดเขต สิ้นเดือนมิถุนายนนี้เท่านั้นนะคะ ใครที่สนใจห้ามพลาดรีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์โทรณัฐนะ 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ เบอร์นี้โทรเข้ามา add ไลน์มาได้เลยนะคะ ณัฐยินดีให้บริการ หรือว่าใครอยากเข้ามาดูรถจริงนะคะ มาได้นะคะ บริษัทตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 กรุงเทพมีนบุรีนี่เองนะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ณัฐด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลย วันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ